อ๋อแม่นบ่ ก็ขึ้นไม่เลยค่ะแม่นบ่ตัวเอ็มพาย
บ่แม่น
อู้งามแฮงพี่น้องงามแฮง
เอ็มพายมันอยู่
ต้องมียิ่งต้องแตกต่าง
อันนั้นมาอู้ สวยมากทุกคน ว้าว
เป็นเรื่องดีบอที่เป็นอสมทก็นั่งฟรีนะ
นั่งฟรีเหมือนกัน
ดีเหมือนกัน
โอ้
เป็นเรื่องดีไงเป็นการสนับสนุนนะ
คนคือมาหลายแท้พี่น้อง
อันนี้รถไฟฟ้าเลย อ๋อ
รถไฟฟ้า
สบายดีสบายดี
ตอนนี้เราสิไปไส
อืม
ไฟฟ้าแล้วก็นั่งรถ
อ่าช่องนนทรี
บี ที เอส นะครับ
เราสิไปนั่งรถไฟฟรีบ่
รถเมล์นะครับเพื่อการลดมลพิษ
ไปกะจริงๆอยากไปช่องนนทรีเนาะอ่ารถไฟฟรีเนี่ยก็เป็นเป็นสิ่งที่เฮาเฮาอาจจะได้รับอานิสงส์แต่ว่าจริงๆแล้วบ่ฟรีเฮาก็พร้อมนั่งก็ได้บ่พอมื้อนี้จะไปเดินทางกันอาจจะเที่ยวกัน
นี่ คนเยอะแยะมากมาย
แต่ว่ามื้อนี้เราพิเศษเนาะเราสิได้นั่งรถไฟฟ้าฟรีแม่นล่ะวะ
แม่นแม่น
ความจริงก็ตั้งใจอยู่แล้วว่าสิไปแต่ว่าเสียเงินก็เสียแม่นบ่
แม่น
แต่ว่าก็มื้อนี้ก็ถือว่าเราพวกเราโชคดีเนาะ
โชคดีโชคดี
พากันสิเดินทางไปทำคลิปอยู่เลยพี่น้องเอ้ยไปกันหลายคนอยู่จ้ามีไอ้แจ๊คคนรอแล้วก็มีไอ้โบเนาะไอ้โบ ไอ้โบคนโกสุริโยบ้านบ้านหยังเกาะ ไปกันหาหกคนนี่แหละพี่น้องเนาะ วันหยุดเวียกหยุดงานก็เลยนัดเจอกันไปทำคลิปเนาะจ้ะ ประมาณนั้นนะคะ สวัสดี
สบายดี
สบายดีมื้อนี้เฮาสิไปจ้ะ
เราจะไปช่องนนทรีไปนั่งรถไฟฟ้าไปช่องนนทรี
นั่งรถไฟฟ้าพี่เนาะ
ก็ก็ฟรีก็ฟรีตั้งแต่วันที่ยี่สิบห้าเดือน มกราคมหกแปดจนถึงวันที่สามสิบเอ็ด
ดีใจอยู่
ปกติก็ก็ก็ภูมิใจใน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 ประเทศไทยที่มอบโอกาสดีๆให้พวกเขาดิ
อ๋อเนาะมื้อนี้ไปกันหลายคนเนาะ
แต่หลายคนทีมงานเราไปไป
ห้าหกคนไป
ไปรณรงค์สนับสนุนรัฐบาลด้วยการลดมลพิษ
อ๋อที่จริงแล้วจะมีรถส่วนตัวแม่นบ่
ก็ก็มีทุกคนก็อาจจะมี
งดใช้ งดใช้หนึ่งอาทิตย์
ก็ต้องต้องต้องก็ต้องต้องต้องงดอ่ะงดนานๆก็ดีสำหรับเราไม่ไม่ไม่จำเป็นเราก็ไม่ใช้
<laughs> อ๋อ
ไม่จำเป็นเราก็ไม่ใช้
จ้าจ้า
ไป
เรียกได้ว่าวันหยุดก็นัดเจอกันอะไรแบบนี้นะคะทุกคน
อ่า
เนาะ แล้วก็เลยจะพากันไปนั่งรถไฟ
ไปพร้อมหรือยัง
ฟรีค่ะ มีวาตูวาลาว
นี่เราจะไปสนับสนุนนะฮะด้วยการลดมลพิษเป็นตัวอย่างเนี่ยของแจ๊บ
แจ็ค อันนี้ก็คนลาว สด ไป
Please collect your
เข้าใจตรงนี้ก็ได้
ผู้โดยสารโปรดทราบ ผู้โดยสารที่ต้องการเดินทาง กรุณารับบัตรโดยสารเที่ยวเดียวฟรีจากพนักงาน
อ่าถ้าจะไปไหน
Attention
ช่องนนทรี
Please collect your free single journey card from staff.
สภาพจากซินละ ไหนอ่ะ
ผู้โดยสารโปรดทราบ ผู้โดยสารที่ต้องการเดินทาง
มาดูวิธีการรับบัตรนะฮะด้วยการกดจากตู้นะครับ
กรุณารับบัตรโดยสารเที่ยวเดียวฟรีจากพนักงาน
ได้เลยวันนี้ได้เลยอ่ะ
Attention
เอา
Please collect your free single journey card from staff.
ทำไม นี่ ไม่เสียตังค์นะวันนี้
ทำไมทำไมต้องปิดปากอ่ะ
ผู้โดยสารโปรดทราบ ผู้โดยสารที่ต้องการเดินทาง
อ๋อ กลัวเห็นความสวยค่ะ
กรุณารับบัตรโดยสารเที่ยวเดียวฟ่รีจาก
นี
ไป
พนักงาน
นี่พี่น้อง
Attention
เอาจะได้ละ เดี๋ยวกดเผื่อเผื่อ
Please collect your free single journey card from staff.
อีกคนนึงได้ แล้ว โอ้
ผู้โดยสารโปรดทราบ
เราจะมารับตรงนี้ก็ได้นะคะทุกคนแจกฟรีเนาะ
ผู้โดยสารที่ต้องการเดินทาง กรุณารับบัตรโดยสารเที่ยวเดียวฟรีจากพนัก่งาน
นี
Attention please
พี่น้องเด้อ
สวัสดีครับ
จ้าสบายดีสบายดีนะพี่น้องครับปะ อ่ะอีกที่นึง ตอนนี้ตอนนี้ อ๋อคน คน ในคนนอกขึ้นรถไฟพี่น้องเนาะ เรามายืนต่อแถวเพื่อขึ้นรถนะคะท่านผู้ชมตรงนี้ของคนทางใน
บาโบไปแล้วบ่
แม่นคนหลายแฮง โอเคค่ะ อืม ทางสอกทางสะเนี่ย ตอนนี้รถก็มาแล้ว เรารอขึ้นรถไฟกัน คนก็หลายอยู่เด้พี่น้อง โอ้เลย ความรู้สึกเป็นไงเย็นบ่เข้ามาในรถ
เย็น
เย็นเนาะมันร้อนๆเนาะ
เย็นรถแอร์เนาะ
ม่วนอยู่นั่งรถไฟน่ะเจ้าเจ้าเคยนั่งรถไฟอยู่บ่
เคยเลย
ครั้งแรกบ่นี่
ครั้งที่สิบหรือประมาณนี้
ครั้งที่สิบแล้ว คนหลายๆ อนุญาตเด้อพี่น้องคนร้อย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  กำลังสิลง กำลังสิลง สยามแล้วจ้า อ๋อเปิดตั้งนี่เนาะลืมเลย ด้วยนะคะ โทษค่ะ อะยะอะยะป๊าคนพี่น้อง โอ้ ป๊า คน คนสิมาหลายแท้บัดนี้พี่น้องป๊า ป๊า เรียกว่าสถานีแทบแตกเลยนะคะทุกคน สถานีสยามพี่น้อง ป๊า คนหลายขนาดเลย ต้องมาต่อแถวขึ้นรถนะคะ โบ้นะไปถ่าอยู่อั่น ช่องนนทรีก่อนแล้วพี่น้องเอ้ย เย็นมากเลยอ่ะ
Thank you. ผู้โดยสารโปรดทราบ กรุณาเดินเข้าด้านในของขบวนรถ ไม่ยืนกีดขวาง
อืมเสียดายเนาะมันมัวมัว มันมัวน้อยเนาะ โอ้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่นะทุกคนได้อยู่นะ
สถานีต่อไป ศาลาแดง ผู้โดยสารสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปรถไฟฟ้ามหานครสายสีน้ำเงินได้ที่สถานี
บรรยากาศอยู่ในกลางเมืองเด้อพี่น้องเด้อกลางกรุง
Next station ศาลาแดง Interchange with เอ็ม อาร์ ที Blue Line. ผู้โดยสารโปรดทราบโปรดเอื้อเฟื้อที่นั่งแก่เด็ก
ศาลาแดงอะไรนี่ ฮะ ลงไส
สตรีมีครรภ์ โดยอาจสังเกตได้จากเข็มกลัดสัญลักษณ์ตั้งครรภ์
สาทร
ผู้สูงอายุผู้พิการ
ลงสะท้อนบ่
จ้า
พระภิกษุ และผู้ที่จำเป็นต้องใช้ที่นั่งขณะเดิน
มันช่องนนทรีบ่
แม่นหั้นแหละอันเดียวกัน
ทางขอบคุณค่ะ Attention, please offer your seat to children. สถานีต่อไป ช่องนนทรี ผู้โดยสารสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปรถโดยสารด่วนพิเศษ บี อาร์ ที ได้ที่สถานีนี้ Next station ช่องนนทรี Change with B R T.
ธนาคารกรุงเทพ โอ้ตึกมหานครพี่น้องพู้
บ้านนอก
บ้านนอกอีหลีหั้นแหละจ้า
นอก
ยอมรับจ้า ทุกคนเห็นตึกไหมดูดิ ตึกมหานครน่ะ โอ้โฮ เรียกว่าวันนี้เรานั่งรถฟรีชมความเจริญของประเทศไทยก็ได้นะคะทุกคน
เอ้า ไส มันบ่ขาดบ่
ป๊า งามแรงอีหลีป๊าเจริญอีหลีประเทศเพิ่นเนาะโพดโพพี่น้องโพดโพเบิ่งนี่มีแต่ตึกสวยๆงามๆเนาะ
ไส
เด้งามๆนะนี่ๆอันนี้ตึกอันนี้ยังยังนี่นะ
อุ๊ยไดมอนด์
นี่ๆเนาะจะเป็นจั่งใดน่ะ
ไดมอนด์
คือหยังบ่เข้าใจ
คอนโดไดมอนด์
อ๋อ
สีแล้ว
ตึกอิหยังนั่นน่ะขึ้นใหม่บ่คืองามแท้ฮะ
เอ็มไพร์
อ๋อแม่นบ่
<chuckles>
ตึกขึ้นใหม่ไดหะแม่นบ่ตึกเอ็มไพร์
บ่แม่น
อู้งามแรงพี่น้องงามแรง
เอ็มไพร์มันอยู่พู้น แยก
ป๊าแล้วก็ดีใจ
สาทร
ดีใจแรงมื้อนี้ได้มาเนาะอีกครั้งหนึ่งนะคะป๊าหลังจากที่บ่ได้มาสัมผัสสี่ห้าเดือนทุกคน
นี่เด้ตึกไดมอนด์ทาวเวอร์
นี่ๆๆมันจะขึ้นเทิงนี่นะสวยอะทุกคนดูดิว้าวดีใจเด้พี่น้องเอ้ย
นั่นนั่นตึก
มื้อนี้ได้มาสัมผัสเนาะ
ตึก เอ็มไพร์ทาวเวอร์อยู่ พู้นบ่โบ้
ตึกก็งามอีหลีเนาะไอ้โบไอ้แจ็คมาแม่ไอ้แจ็คไอ้แจ็ค
ตึกเอ็มไพร์
แจ็คเคยมาบ่ไอ้แจ็ค
บ่บ่บ่ เอ็มไพร์ทาวเวอร์
อย่าเห็นบ่วางสร้างนะเนี่ยขาวๆน่ะ
ไปแม่ย่าง
รถไฟมาแล้วทุกคนรถไฟมาแล้วเขาสิมาได้พอแล้วแหละต้องเรียนอยู่งามมาอยู่นะไอ้แจ็คเนาะเฮ้ยขึ้นบ่ตึกธนาคารน่ะถามถึงแล้วสิชวนจะขึ้นเด้อ
อ่าโอเคนี่บ่
แม่นเคยขึ้นบ่
ไปได้ไปได้ขาขึ้น
เฮ้ยเป็นขั้น โอ้โห ยูทูบเบอร์ทั้งนั้นเลย
เอาใจคนเดินทางเช้า ผู้โดยสารโปรดทราบ บี ที เอส ให้บริการรถไฟฟ้าเที่ยวแรกก่อน หกโมงเช้าของทุกวัน เพื่อความสะดวก กรุณาใช้บัตร Rapid ที่มีมูลค่าเพียงพอสำหรับการเดินทาง
นี่นะเขาจะขึ้นเขาจะขึ้นไปเลยเนาะ
นี่
ป๊า
พอแจ๊บจะฟ้าผู้สาวจะมาเบิ่งกันนี่ฟ้าแฟนจะมาเบิ่งกันนี่ผู้ปิดหน้าปิดตา
เอาเพิ่นเพิ่นมีมาตรการเด้
เขาจะมาโจรนี่เนี่ย
มีมาตรการเพิ่นเพิ่นบ่เพิ่นได้
อู้ ทุกคนงามแฮง
ในใจเด้
งามแฮงดิ
เราจะจูงจะจูงมือแฟนจะไปเบิ่งเนี่ย พอแจ๊บ
ว้า
จูงมือแฟนจะไปเบิ่งเนี่ย ไปได้ไหนฟ้าแฟนมากคือจัง
โอเคสำหรับที่นี่มาต้น
คือจังแบบเหินห่างกันแท้
เอฟซี เข้าใจผิดแล้วเจ้างอนี่
คือจังเหินห่างแต่พอแจ๊บ มื้อนี้ขอยสิพาจะมาเบิ่งรถไฟตามกันเนี่ย
หาเบิ่งรถไฟส้นกันเนาะพี่น้องเนาะ
พอแจ๊บ
หาเบิ่งรถไฟส้นกันงามแฮง
เอาเขาจะให้เจ้าแสดงวิสัยทัศน์ของเจ้าเมื่อเจ้าเห็นตึกถือบวกกัดจังซี่
เออเจริญดีพี่น้องประเทศไทยเนาะ มามากี่รอบก็ไม่แบบว่า ไม่เสียใจเลยนะคะ ประทับใจทุกครั้งนะคะ ทุกคนที่ได้มาที่นี่นะคะ เพราะว่ามุมนี้คือมันสวยเนาะได้เป็นตึกกับพี่น้องงามแฮง
ค่ะ ค่ะ อันนี้ตึก Empire เดะนั่น
อันนี้ตึกเอ็มไพร์แม่นบ่
แม่นแล้วนั่นตรงนั้น
โอ้
Standard
โอ้
Chartered
คืออิหยังข้อยก็บ่รู้มันเป็นตึกเกี่ยวกับอิหยังคือใหญ่แท้
แต่ก่อนเป็นธนาคารนะ
โอ้อันเอ็มไพร์เป็นอิหยังซะ
เป็นสำนักงาน
โอ้อ้ายๆอ้ายยังมาทางนี้แหน่ถ่ายเอาหน้าปกให้แหน่
แต่ว่าเรียกแขกนักท่องเที่ยว
ป๊า พี่น้องงามแฮง
แน่มีแต่ใครนั่นคือดีไซน์คือบอกคนคนอื่นแท้เราคนอื่นไปเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดเรียกง่ายๆแต่เอานี่เฮ็ดแบบว่าดีไซน์แปลกคนอื่นนะว่างั้นซะ
อย่าคือ
อืม
อย่าคือไอ้พวกไม่หลอนอะไรมันถือไอ้ไฟใหม่
แล้วตึกอันเนี้ย
ห้องนะห้องคือกัน
ตอนแรก
ตึกอันนี้เด้
ห้องสะอาดคือกันมีแอร์เหมือน
ตอนแรกไกล
ตึกอันนี้ได้อ้ายคืออิหยังตึกนี่
กันห้องเหมือนกันแต่ว่าเขาเบิ่งข้างนอกหนาดึงดูดกันแต่ว่า
อันตัวนี้ สาทร
สาทรคือหยัง
อ่า
ผมว่าเฮ็ดให้มันให้แปลก
อิหยังวะจำบ่ได้สาทร
ช่วงมันเรื่องต่างๆมันแบบนี้เขาก็ว่าแบบนี้แต่ว่า
อ๋องามแฮงงามแฮงงามแฮงพี่น้อง
แต่ว่ารู้แต่ชื่อสาทรแต่ว่าทางหลังจำชื่อบ่ได้
ความสามารถ
หาเบิ่งรถไฟมาเด้ออ้าย หาเบิ่งรถไฟมา
เอาอันนี้ตัวนี้
นะครับนะครับอ๋อ สาวน้ำขอบต้นแล้วก็บ่าวแจ๊บนะครับ ให้ความแรกนะครับผมในประเทศไทยเราก็เป็น
อ้าพี่น้องงามขนาดเลยเนาะ
หนึ่งในงานที่พาทุกท่าน มาถ่ายทอดเรื่องราวการนำเสนอสู่สายตาชาวโลกนะครับนะครับ
สวยมากอะทุกคน
ฟ้ามีเอส บางผ้านะครับมีครับกีฬาบางผ้านะครับเรา
อ้าพี่น้องไปปุ๊บรถไฟมาแล้ววันนี้เนาะ
ฟ้ากำลังแล่นมา ฟิลเหมือนเป็นที่ว่าอันซีนะครับครับ ต่างประเทศที่เขาเรียกว่าความ
สวยมากค่ะทุกคนดูดิ
แบบใกล้ชิดเลยเลยนะเนี่ย ตึกที่มีความแตกต่าง
โอ้ยอยากให้อีพ่ออีแม่อยู่บ้านเฮามาเบิ่งเด้อพี่น้องอีพ่ออีแม่มาเบิ่งนำข่อยแหน่เบิ่งแหน่ตอนนี้เฮาอยู่ไสพี่น้องเอ้ย
สาวน้ำข่อยเห็นข่อยเห็นเจ้าเปิดโทรทัศน์ให้พ่อกับแม่เจ้าเบิ่งมื้อนี้เจ้าได้เห็นแล้วเป็นจั่งใด
โดย ดีใจบอกเลยว่าแบบอยากให้พ่อเขาอยากพาพ่อกับแม่มาเบิ่งแล้วก็มาสัมภาษณ์แบบนี้นะ
จะตะโกนฮ้องบอกพ่อกับแม่เจ้ามาเบิ่งแหน่
แม่ แม่พ่อมาเบิ่งนำกันเด้อเดี๋ยวเมื่อลูกสิเปิดโทรทัศน์ให้เบิ่ง
โอ้ย
อันนี้คือความจริงเด้ที่ลูกได้มาติอ่าดีใจเด้นี่
ดีนะ บ่ได้อวยเดะ
ให้เจ้ามาเบิ่งบ่แม่นให้เจ้ามาอวย
ดีใจ
เออ
ข้อยไม่ได้อวยเด้อค่ะข้อยเว้าความจริงเด้อจ้า
โอ้คนรูปก็งามเด้น้ำก็คล่องผิวพรรณก็ดีสาวน้ำผู้นี้ป๊าดโธ่ พี่น้องเอ้ยนะ
มาเด้อพี่น้องมาเที่ยวไทยนำกันเด้อมุมนี้คือสวยมากนะจริงๆค่ะทุกคน รถไฟแบบเออวิ่งไปวิ่งมาแล้วก็ตึกอะสวยมากเลยค่ะดีใจมากนะที่ได้มาอีกรอบค่ะอยากจะบอกว่าสาวน้ำบ่ได้มาสถานที่แห่งนี้ประมาณ ปีปลายเด้ออ้ายตั้งแต่น้องกลับไปแหม ได้มารอบนี้น้องก็รู้สึกดีใจเดะที่สำคัญก็ได้มากับเพื่อนแบบว่าที่เราได้รู้จักกันน่ะทุกคนเนาะ
บ่ แล้ว เป็นกัลยาณมิตรทางสาย
โดย แม่นทางอ้ายแจ็คอ้ายโบ้บ่าวต้นบ่าวตู่เนาะ
YouTube เว้าซื่อให้ถึงไอ้ตี้
บ่าวแจ๊ด
แจ๊บ
บ่าวแจ๊บ
อ่า
บ่าวแจ๊บผู้โก้เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็พามานำมื้อนี้
เราซื้อถึงได้ไหมล่ะ <laughs> มาแชป
เว้าซื่อไอ้แจ็คตลอด
แม่นพี่น้องสนามก็ได้มาสัมผัสแล้วเด้อสมใจแรงพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะเอาเป็นว่า
โอ้ชาวลาวครับบ่เคยเห็นชาวน้ำกับ
คลิปนี้สาวน้ำก็ยาวแล้วเนาะจ้ะท้ายคลิปนี้สาวน้ำก็สิขอจบคลิปเอาไว้เพียงส่ำนี้เนาะจ้ะถ้าผู้ใดมักคลิปนี้สาวน้ำฝากเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย ฉันว่า บาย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 สวัสดีค่ะ
มาเป็นต่อไปนี้ก็เลยเป็นกำลังใจ
พี่น้องพี่น้องรถไฟชนกัน คันนี้ไปเนาะคันนั้นมาโอ้ สวยมากทุกคน ว้าว ว้าว